อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนยางใหม่
แม่เปิดประตูให้หน่อย
กุญแจล่ะ
เขาเอออยู่ในเป๋าจริง
แล้วเขาขับได้ไงอ่ะ
เขาไม่ให้โอแล้วโอลืม เขา เขายางใส่รถ
เข้าทางนู้น ทุกคนเดี๋ยวพามาดู เปลี่ยนยางใหม่ นะคะ มันเป็นของผิดโตน แป๊บนึง
เจ็บไหม นั่ง เดี๋ยวพอนั่งด้วย อย่าไปจับเดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไป
นี่นะคะ มันจะเป็น เป็นล้อแบบนี้ เป็นดอกยางแบบนี้เลย
เดี๋ยวตัว
ไอ้อ้วนบอกนันจุก
บ้ายอ
นี่ อันนี้ลาย ลายอะไรนะ คุณพ่อ หน้ากว้างเท่าไหร่นะ
สองหนึ่งสองสองห้า
สองสองห้า
ห้าสิบ
ขอบ ขอบเท่าไหร่คะ
หกสิบเจ็ด
ไหนวะ ไหนมันดูตรงไหน
นี้
อ๋ออันอันนี้สองสองห้า
สองสองห้าห้าสิบ อันนี้คือ
สองสอง
ความกว้างหน้ายางอันนี้ความสูง
ความกว้าง
ความสูงนี้
ความสูง อ๋อ ความหนา
เอออันนี้ เอออันนี้ขนาดล้อวงล้อสิบเจ็ดนิ้ว
อ๋อสิบเจ็ดอ๋อ อ่า ใครที่ดูไม่เป็นหรือว่าเป็นผู้หญิงหรืออะไรเงี้ย อันนี้จะ จะ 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 จะชี้แจงให้ดูนะคะว่า อันนี้เป็นความกว้างของหน้าของหน้าล้อ หน้าล้อก็คือ เนี่ย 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 จากเนี่ยมาเนี่ยนะคะ ความกว้างของหน้าล้อ คือสองสองห้านะคะ แล้วก็ ห้าสิบนี้ความสูงความหนาของล้อ ค่ะ แล้วก็สิบเจ็ดนี้นะคะ นี่นี่ เนี่ยเลขสิบเจ็ดเนี่ยก็คือ ขอบสิบเจ็ดก็คือแบบนี้เลย นะคะ
มา เดี๋ยวตุ๊กแกกัดแล้วล็อก มาเร็ว
เปลี่ยนทั้งหมดสี่เส้น โอ้เหมือนไม่มีดอกยางไหม ฮะ
ล่องล่องล่อง มันดูจากล่องเล็กไงนี่เห็นเหรอ
ไม่ละคนขนน่ะไม่เห็นมี
ดู
เอาลงสิยางอ่ะ ต้องรอให้บอกเนาะ ข้างหลังสอง โอ้ ลองเอาไปเทียบ เทียบสิ
เทียบอะไร
เทียบกว่านู้นอ่ะ ดูนี้มันเหมือนมันกว้างกว่าไหม
ตัว
อันนี้ดู
ดูเบอร์ดิ
อันนี้ก็สองสองห้าเหมือนกันค่ะ แล้วก็ห้าสิบสิบเจ็ดเหมือนกันเนาะ โอ้ทำชิงช้าให้อ้วนเล่นอันนึง เอาเนี้ยแหละเหมือน เอาของแนนอะ ว่าเอาทำชิงช้าเล่นอันนึง
ฮะ
ทำชิงช้าเล่นอันนึง ทำชิงช้าให้อ้วนเล่นอันนึง
โอ้ยนี่มันตกว่า
ป้าป้าเร็วเดี๋ยวจะมืดก่อน ไปแจกการ์ด
บ่ไปแล้วอืมไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ที่แรกว่าจะไปตั้งแต่บ้านยายป่าแล้วคราวนี้โอ้บอกว่ามาหาไปก่อนก่อนเอาโอ้ตีนคนนะเนี่ย
บ่ไปแล้ว
ยางดูโอ้
โอ
ขี่มาได้ไงวะเนี่ย
้ อันนั้นข้างไหนวะน่ะ
แตกเด้อ
โอ้แตกหมดแล้วพ่อ
โอ้ ไหนไหนไหน้
โอ นั่นเด้
มันอยู่ด้านในมัน
ไหน
ขี้
อยู่ด้านในไงพ่อมองไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็น เห็นไหม
ว่า
เอาลง
บ่เฮ็ดตึกเทีย
ไหนที่บอกว่าเห็นอันนั้นน่ะ เห็นไอ้ทองแดงอ่ะ
ก็แบบนี้แหละหนีแล้วหนี
อุ้ย
ไม่อยากเลย
เสือกยังไง
พูดจังเนาะ
แตกเห็นรวดอยู่แล้ว ลายนี่เป็นไง ดู
โอ
เอาไปขายต่อ
้
ระเบิดได้เลยนะขี่ไปพ่อ
อืม ไปขี้ร่างกายฮ้อน
เขาเขาให้ตุ๊กตาอ้วนน้ำ
อืม
นี่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
มีรถ
อันนี้มีไหม อันนี้มีพิรุธไหม เลิกลักไหมอันนี้เลิกลักไหม <laughs> มีไหม อันไหนที่บอกว่าเห็นลวด
เนี่ยดีมั้ง
ไอ้พวกนี้บ่ได้เบิ่งนะเป็นจั่งใด
ที่หายบ่อยแห่ก็ไว้ทั้งทางช่วงทางห่วงนะ ที่ต้องเสียกะดีเดี๋ยวต้องค่อยขยับขยายไป
คล้ายๆนบนนักเต้าหอยปอเนาะ
ฮะ
อันเนี้ยคล้ายๆบนนักเต้าหอยปอ
หนีหนี
อือ
โอ้ยหลังนี้หมอมึงก็
อันนี้ที่แตกขอบแก้ม
ไหน
อืมโอ้ยมันนั่นหมดแล้วล่ะ
ไหนเห็นไหม เห็นลวดไหม
อืม นิดหน่อย
มันนั่นหมดแล้ว
ไหนว่าเห็นตอนแรก
ก็มันฉีกแล้วแก้มยางมันปากไม่ได้เนี่ยดูดิ
เออรอให้เป็นขาดหมด